<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้แรงจริงๆครับ ฮะ ออกได้วะเอา เรียบร้อยดีครับอย่างนี้ นานว่าแล้วครับ เบียร์น้อยร้อยลีลาครับ เอาเอา โดนรถไถรัดตูดครับแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่ง โอ้ โอ้มันจะออกได้ยังไงเนี่ยดูสิครับ เอา เอาดัน ดัน เดี๋ยวเดี๋ยวรถไถก็ติดเอา โอ้น้ำทางนั้นเลยเบียร์น้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเทดินออกก่อน ท่อดังเหลือเกินครับ รู้สึกมันถึงอกถึงใจจริงๆคันนี้ ฮีโน่เมกาเครื่องร้อยเก้าห้าแต่คนขับสามร้อยยี่ครับ
เลย
เออใส่เกียร์เลย
เลย
<laughs> เอา เอาดันดัน สลิงสลิง ต้องใช้สลิงอีกแล้วงานนี้
โอ้ยเนี่ยไม่เห็นวะควันดำเนาะเมื่อกี้เนาะ
<laughs>
เนี่ยไม่เห็นหมดว่าดำ
หลักไหลลงไปอ่ะ
เนี่ยไม่เห็นเนาะ
โอ้บีบแผลอยู่ว่าสั่งแม่นี่แหละ
ไม่เงี้ย
มาแล้วเสี่ยมาร์คลากสลิงมาแล้ว หน่วยกู้ภัยของเราพร้อมครับ ทีมงานบอลลูกเรืองทรัพย์ งานนี้บอกเลยลั่นบ้านยางน้ำใสอำเภอสตึกเลยครับ จุดจบรถแรงครับ
แต่เจอโบเทจะยังกับโบอยู่เดี๋ยวแค่นี้มือหาอะไร
โยกไม้ เอาไงทีนี้ ฮะ
เที่ยวอ่ะข้างหน้ามันต้องให้ต่อ โอ้ยรถจังไรเอ้ยเนาะ
ใส่รถยังไง
นี่ฮัลโหลเอาดิ
คนขับเด
รถ
<laughs>
เอาเขาว่าเอาเขาว่านั่น
กดไล่บ้าง <laughs> อ่ะเกตทาง เดี๋ยวเอาหกล้อลาก
มันกูเต้นเลี้ยวที่เราเกี่ยวโซ่
แยกเดี๋ยวว่า
เจ๊ เจ๊
ฮะ
เบื้องการแต่งทางไอ้รถแรงขอ
สุดยอดเนาะ
เออโอ้ยบอกคือบอกคืออันนี้บอกคือ ไอ้บอกว่าเนี่ยนะโอ้ย
อ่ะเตรียมตัวครับ เลยเลย
ไปเลย
เอาไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาดินออกกันเช็ดไม่ไหวหรอก
ไม่รอดครับไม่รอด
ไปหลังก่อน
คนที่จะมาช่วยจับซวยไปเองนะครับ
หายแล้ว
งานเข้าเราอยู่ด้วยกันละทีนี้ เสียบมาร์ก อีกอีก สลิงปลดไม่ได้ครับยังตึงอยู่ครับ ปลดได้แล้วปลดได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดันออกมา อ้าวอยู่ครับอยู่ครับ เรียบร้อยเลยทีนี้ โอ้มิดล้อเลยครับ ล้อหลังข้างซ้าย เอาข้างหลังก็จะดันกันเอา เอาดัน ข้างหลังดัน เมียน้อยขึ้นแล้วครับ อ้าวข้างหน้าก็ขึ้นแล้วเหมือนกันครับ โอ้โหมันจริงๆ อ้าวอ้าว อยู่หรือเปล่า
โอ้ย
<laughs> โอ้โห
บ่ต้องเกตออกถนนหลายเอาเกตเอามันอยู่แต่ในนี่ล่ะ บ่ต้องเกตออกหลายเด้อเป็นโน่นเลยเป็นโน่นกลุ่มเลย
แทน นี่เห็นโหดๆนี้นี่คิดคิดถึงเสียนุเลยนี่
เขาเท่มาคาเขาเท่กันสิประจำเป็นอะไร เก็บเก็บเก็บนี่เป็นโน่นไหนอยู่นี่
ถ้าเสียนุอยู่นี่ผมว่ามันกว่านี้เยอะเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเสียนุตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์นู่นแล้วครับ โอเค รอดปลอดภัยแล้วพักกันไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยประมาณกันต่อช่วงหน้ากับทีมงานบอรุ่งเรืองทรัพย์ สวัสดีครับ